คลิปนี้ก็จะมาตีบอสเงาคาม่ากันนะครับ บอสเงาคาม่าจะมี mechanic หลักๆก็คือเรื่องของการที่มันรับ damage นะครับเฉพาะกายภาพ สาม เป้า ต้าน หนึ่งถึงสอง เป้า ต้าน สี่ถึงห้า เป้านะครับ แล้วก็ต้านเวท คาม่าจะสะสม buff ซ้อนทับของเพิ่มพลังป้องกันนะครับ เมื่อถึง แปด stack นะครับ มันจะทำการปล่อยท่าพายุแห่งความสิ้นหวังนะครับ แบบ damage แรงขึ้น สอง เท่า ตอน buff ป้องกันมีค่าต่ำให้โจมตีนะครับ แล้วก็ขณะที่มันกำลังสะสม stack จนถึงขั้นสูงสุดเนี่ย ก็คือให้เราทำการใช้ skill buff debuff นะครับในระหว่างนั้น ในห้องแรกคาม่าจะมีเลือดอยู่ที่ สี่แสนนะครับ ลูกน้องอีกอย่างละ สามแสนเป็น หนึ่ง ล้านนะครับ จบ หนึ่ง ล้านได้จะเข้าสู่ห้องสองนะครับ ที่มีเลือด สอง ล้าน บวกกับล้านห้าล้านห้าก็จะเป็น ห้า ล้าน damage สูงสุดทำได้ทั้ง สอง ห้องก็คือ หก ล้านนะครับ ตัวละครที่แนะนำให้ใช้จะมีเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ ประกอบไปด้วยซิกซึ่งเป็นตัวแจกนะ เป็น buff นะครับ เพิ่มให้กับแถวหลัง แล้วก็จะมีไอรีนนะครับ เพิ่มให้กับทั้งหมด ถัดมาจะเป็นเพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพนะครับ เป็นคนละอย่างกันนะ ก็คือใช้คู่กันได้ จะมียูอีนะครับที่เป็นท่า heal ตอนที่ ซี สอง กับ ซี หก นะครับ แล้วก็จะมีเดลโลนะครับ เป็น passive ลดพลังป้องกันจะมีบิสกิต S แล้วก็ลีน่านะครับจาก skill ที่เป็น skill buff ตัวสร้าง damage จะประกอบไปด้วยเฟิงเยี่ยนนะครับสามเป้ากายภาพนะ แล้วก็จะมีตัวทางเลือกนะครับสำหรับห้องสองก็จะเป็นทากะกับพีดัมแล้วก็ราเชลเรียกว่าเป็นตัว damage เสริมๆแล้วกัน จริงๆถ้าเกิดมา ซี หก มันจะเป็น damage สามเป้าสองท่าไง แต่ว่าถ้าเกิด ซี ศูนย์ ซี สอง อะไรเงี้ยก็ใช้เป็นตัว damage เสริมนะครับ แล้วก็ใช้ในการเพิ่มอัตราจุดอ่อน กับตัวที่เป็น debuff ลดพลังป้องกันกับเพิ่ม damage กายภาพ อันนี้ผมทำห้องแรกได้ประมาณ เก้าแสนปลายๆนะครับ เกือบเกือบหนึ่งล้านนะ ก็เลยไปไม่ถึงห้องสอง ฉะนั้นจะพูดถึงโฟกัสเฉพาะห้องแรกห้องเดียวนะครับ ใช้เฟิงเยี่ยนเป็น damage ตัวเดียวได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็อัพ skill ด้วยนะ ก็เหมือนกับตัวตีปราสาทไกลสามวันนั่นแหละ แล้วก็ใช้เซตเป็นเซตตีบอสนะครับ อัตราคีสองอัน แล้วเขาชุดจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนแหวนนี่ก็เป็นพวกเพิ่ม damage นะ เพิ่ม damage บอสอะไรพวกนี้เป็นต้น แล้วก็ให้อัตราคีนะครับ จริงๆต้องรวมให้ได้หนึ่งร้อยนะ แต่วันนี้ผมยังขาดนิดนึงเพราะว่าไส้ในผมถ้าอัดเป็นพวกพลังโจมตีกับ damage critical ค่อนข้างเยอะ ก็เลยไปลุ้น ไอ ที นิดนึงนะ แล้วก็ทำจุดอ่อนนะครับ ประมาณ สิบยี่สิบ ก็ได้ อันนี้ก็คือทำน้อยไปนิดนึง เพราะว่าห้องเนี้ยมันจะมีตัวเพิ่มนะครับ ตัวที่เป็นจุดอ่อนค่อนข้างเยอะจากบิสกิตนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดเจ้าตัวราเชล ถ้าเกิดคุณอัปเกรด skill ไว้มันจะเพิ่มจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเจ็ด ทำแค่ประมาณ สิบเก้า เองมั้งก็จะถึงอัตราจุดอ่อนร้อยแล้ว ตัว buff เพิ่มโจมตีนะครับ ก็จะเป็นเจ้าซีนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกเป็นตัวแจกฟรี แล้วก็ใช้ ซี ศูนย์ ก็ได้นะครับ อันนี้ ซี สอง ไม่ได้มีผลอะไรมาก ซึ่ง ซี สอง จะเพิ่มแค่ตรงนี้นะครับ ปกติมันจะเป็นเพิ่มโจมตีกายภาพสอง turn ไง แล้วก็ปกติโจมตีสองครั้งก็ได้ก็ได้คืนมาแล้วอ่ะ พอ ซี สอง ก็แค่เพิ่ม turn ขึ้นมานะครับ มันทำให้วนง่ายขึ้นแค่นั้น แต่จริงก็คือเพียงพอ จริงแล้วไม่ได้ต้องการ damage ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือท่าเป็นโจมตีเดี่ยวหมด คือ damage ไม่เข้าเลย แต่จะใช้อยู่ท่าหนึ่งนะครับ คือท่าโจมตี แล้วเราจะมาจะ heal ให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ เป็นตัวช่วย heal เสริม ตัวนี้ใช้เป็นบล็อกนะครับ แล้วก็มีพลังโจมตีนิดนึงให้มี heal แรงๆ แล้วก็มีอัตราบล็อกนะครับ ชุดกับแบนบล็อก ตัว heal หลักสามารถใช้เป็นยูอีก็ได้นะครับ แต่อันนี้พอดีผมเพิ่งได้จากตัวที่เป็นใบนะครับ สุ่มทอง tier ล่างมาก็เลยได้ลีน่ามานะ ซี ศูนย์ ถือว่าเล่นได้ แต่ถ้าเกิด ซี สอง แล้วก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ซี สอง จะมีความสามารถเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้เป็น passive นะครับ เพิ่ม damage critical สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมากนะ damage จะสูงกว่านี้มากนะครับ คือถ้าเกิดผมมี ซี สอง เนี่ยทำตัวนี้ได้ล้านกว่าแน่นอน แต่ว่านี่ได้ เก้าแสนปลายๆน่าจะขาดตรงนี้นิดนึง ตัวมันเองนะครับก็คือจะมีความสามารถของตัว buff นะครับ เพิ่มปริมาณความเสียหายนะครับ อันนี้อัปเกรด skill ขึ้นไปนะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดป้องกันเพิ่มเติมเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะสูงกว่า passive บิสกิตเวลาใช้ แล้วก็มี heal นะครับที่ heal แรงตาม เอช พี นะ heal เอช พี ปกติ แล้วก็ heal ซ้ำอีกสอง turn นะครับ แรงตาม เอช พี เหมือนกันนะ โจมตีปกติถ้าเกิดอัปเกรด skill มันจะมี heal แถมให้นะครับ ทุกครั้งที่โจมตีปกติให้กับตัวที่ เอช พี ต่ำสุดเซตบล็อกนะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์สองชิ้น แล้วก็บล็อกสองชิ้น แหวนบล็อก แล้วก็บิสกิตจะเหมือนเดิมนะครับ บิสกิตจะเป็นตัวใช้ buff นะครับ โจมตีบอสอัตราจุดอ่อนนะ ให้กับตัวโจมตีสูงสุด แล้วก็ passive ลดป้องกันตลอดเวลา เซตบล็อกนะครับ ป้องกันเปอร์เซ็นต์ กับอัตราบล็อก แหวนบล็อก ตัวท้ายก็จะเป็นเจ้า ราเชลเนาะ ราเชลก็ตัวนี้เนื่องจากว่ามันมีสองชีวิตนะครับ สามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครั้งหนึ่งมันใช้เป็นโจมตีได้เลยนะครับ เพื่อเสริม damage ในส่วนของท่านกฟินิกซ์ ก็เป็นอัตราคีนะครับ สองชิ้น แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ แหวนอัตราคีเพิ่มเติมนะครับ ให้ได้ร้อยนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงถ้าเกิดใครมีตัวที่เป็นเซรีนะครับ หกดาวเนี่ย ถ้าเกิดบวกห้ายิ่งดีนะ มันจะได้โจมตีกายภาพ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกห้องนึงก็ใช้เป็นโคอาก็ได้นะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็บอกเผื่อไว้แล้วกันนะ ก็จะมีทากะ พีดำ เอสลดป้องกันนะครับ แล้วก็เดลโลนเพิ่มปริมาณความเสียหายอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมใส่ชาร์เตอร์มาเท่ๆงั้นแหละ เพราะว่าตำแหน่งนี้จริงๆจะต้องเป็นตัวนี้นะ ก็คือไอรีนนะครับ มาเพิ่มโจมตีกายภาพ ใช้พร้อมกันกับเดลโลนได้นะครับ แต่จริงๆแล้วตอนที่ผมใช้อ่ะ ไอตัวชาร์เตอร์เนี่ยมีความสามารถอย่างก็คือโจมตีใส่ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูนะครับโจมตีพลาดเป้าแล้วโจมตีได้ด้วย ก็คือทำให้ damage น้อยลง แต่ว่าห้องสองถ้าเกิดมาถึงอ่ะมันไม่ต้องการการยืนไหวหรอก เน้นทำโจมตีไปเลยก็คืออาจจะเป็น skill ของทากาสองชุด พีดำสองชุดนะครับ ก็น่าจะจบแล้ว ถ้าใครไปถึงนะ โอเค ทีนี้ไปดูกันนะครับ ห้องแรกห้องเดียวนะครับ วิธีการกด อ๋อตั้งต้นเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มจาก buff บิสกิตแล้วก็ debuff ฟินิกนะครับ ตามด้วย buff เสริมของเจ้าลีน่านะ แล้วก็ไปจบที่ skill ของ ให้ตัวเฟิงเยี่ยนวนๆไปนะ โอเค เดี๋ยวไปดูของจริงกัน ตอนนี้ประมาณแปด stack ก็คือโจมตีแรง แต่ว่าเรามีตัว heal ถึงสองตัวนะครับซี heal ได้ลีน่า heal ได้ อ่ะ buff เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฟินิก ให้ดู stack ข้างบนนะครับ มันจะเป็นเหลืองๆเนี่ย พอครบแปดมันจะปล่อยท่าแรงออกมาครั้งหนึ่ง พยายามฮิวให้เต็มไว้นะครับ ก่อนถึงเวลานั้น พอ buff ลีน่าเสร็จปุ๊บนะครับ
ยิ่งขึ้น
ล่างบนเฟิงเยี่ยน พอจบ loop ทางสร้าง damage นะครับกลับมาฮิวนะลีน่าแล้วก็ซีก เนี่ยพอตัวเลข stack เข้าใกล้แปดมันจะมันจะเริ่มแรงแล้วนะเดี๋ยวพอแปด stack ปุ๊บเนี่ยต้องเลือดเต็มสภาพตอนที่เอาไว้รับ damage
จงใหญ่ขึ้น เอ๊ะฮิยา
มาวนกลับมาแปดฟินิกนะครับ ทีถ้าเกิดราเชล ซี สอง ตรงนี้น่าจะแปะได้นานขึ้นนะ มันก็จะไม่มีช่วงที่มันหลุด debuff อะ แล้วก็ buff บิสกิต
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
อันนี้ skill ไหนวนกลับมาก็คือใช้ได้หมดนะยกเว้นสาม skill บนบิสกิตล่าง ราเชลแล้วก็ล่างซีกนะครับไม่ต้องใช้ ก่อนจะไปท่าบนของเฟิงเยี่ยนนะครับกลับไป buff ของลีน่าก่อน แล้วก็มาบน แล้วก็ไปฮิวด้วยซีกนะครับ ซีกเวลามันโจมตีมันจะฮิวทั้งทีมนะตามปริมาณ damage
จงดูพลังของดาบปีศาจ
ตึมประมาณพันกว่านะถือว่าช่วยได้เยอะ แล้วก็แวะกลับมาฮิว ของลีน่า
บทเพลงแห่งการรักษา
แล้วก็แวะไปแปะฟินิกนะครับกับร่างเฟิงเยี่ยน แล้วก็ก่อนจบนะครับจะได้เป็น buff บิสกิตกับบนของเฟิงเยี่ยนก็จบพอดีแล้วก็ดูตัวเลขแล้วมีแนวโน้มจะเข้าหนึ่งล้านได้นะอาจจะได้หนึ่งล้านเป๊ะก็ได้สำหรับรอบนี้
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
แต่คิดว่าไปไม่ถึงเฟสสองนะครับ
ขอบอก
ก็จบด้วยท่าเฟิงเยี่ยน ก็คือจริงๆถ้าเกิดอัตราคีร้อยแล้วก็จุดอ่อนรวมร้อยอ่ะมันทำล้านได้ง่ายๆอ่ะ บวกกับซีนะลีน่าถ้าเกิด ซี สอง เนี่ยการันตีหนึ่งล้านได้เลยอ่ะอันนี้ก็คือโอเคได้หนึ่งล้านพอดีเนาะเข้าเฟสสองไม่เหลือ turn แล้ว ผมตั้งเป็น skill ของไอ้พวกนี้เอาไว้นะ
ดาบเอ๋ย
แต่จริงๆมันไม่มีเวลาหรอกโอ้ยังได้นิดนึงแถมมานิดนึงจริงๆ
ให้สิ้นซาก
ก็คือยิ่งจบ phase หนึ่งได้เร็วนะครับ มันก็จะเข้าสู่ phase สองได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็มีโอกาสทำ damage อย่างน้อยๆก็ได้สักประมาณ สามสี่ skill อ่ะ น่าจะได้ประมาณล้านหนึ่งล้านสอง damage ก็ตามนี้เลยนะครับ ของเฟิงเย่หลักๆนะ แล้วก็มีของลาเชลนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวให้ดู skill ของเจ้าคาม่ากันอีกครั้งนะครับ มันจะมีสองท่าก็คือท่านี้พายุแห่งความสิ้นหวังนะครับ ทุกครั้งที่มันใช้ skill นะ ก็คือมันใช้สลับกันไปมา มันจะสะสม stack ยืนหยัด ป้องกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือยิ่ง stack มากก็ยิ่งหนา แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะมีการลด defense มาอยู่แล้ว ก็เลยพอจะตีเข้าอยู่ แล้วก็พยายามตีในช่วงแรก พอ stack หลังๆ ก็คือมันจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ตีพอดีนะ พอ stack หายครบแปดนะครับ ปล่อยท่านี้แรงๆจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองเท่าเนี่ย มันก็จะกลับมาสู่ stack ที่ defense น้อยนะครับสลับกันไปประมาณนี้นะ หลักการไม่ได้มีอะไรมาก หลักก็คือตัวตีสามเป้ากายภาพนั่นแหละสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ